น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก ฮอตไม่ไหวนุ๊ก ธนดลมีผลงานทยอยปล่อยออกมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันแบบต่อเนื่อง ว่าแต่ครึ่งปีหลังนี้มีอะไรที่เตรียมจะปล่อยออกมาบ้าง ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ผลงานเหรอฮะ เอาล่าสุดก่อนแล้วกันตอนนี้มีเพลงมีใจก็พอมาครับเป็นเพลงใหม่นุก แล้วก็จะมีภาพยนตร์ละคร รวมถึงรายการต่างๆให้ทุกคนชมเร็วๆนี้ครับ
เห็นมีปล่อย cover รัวๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ที่ทำ live session กับวงด้วยเอาเพลงเก่ามา arrange ใหม่เป็นดนตรีใหม่ เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ไปดูได้ที่ไหนติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ถ้าเป็นช่องเพลงนะครับที่จะลงเพลงเนี่ยติดตามได้ในช่อง TND List ครับ เป็นช่อง YouTube แล้วก็ถ้าอยาก ดูคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันจะมีช่องคอนเทนต์ด้วย ช่องธนดล Channel ได้ครับเรื่องวงดนตรีใช่ไหมฮะเป็น backup นะครับที่นุกตั้งใจจะสร้างขึ้นมามากๆเลยนะฮะก็ เอาตรงมันเหมือนกับที่นุกเคยโพสต์ไว้ว่า มันเป็นความฝันของนุก นุกฝันอยากจะเป็นนักร้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่า ตอนนี้นุกยังไม่ได้มีเพลงที่ดังยังไม่ได้เป็นเพลงที่เป็นประจักษ์ อันนี้คือความฝันของนุกในขั้นต่อไปที่อยากจะมีเพลงแล้วก็อยากจะนำพาวงไปสู่จุดที่สูงที่สุดสำหรับนุกที่นุกจะทำได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือเต็ม band full band มีเรียบร้อย
full band มีเรียบร้อยครับจ้างได้นะครับ
ชื่อวง
List Band ครับ List Band List นี่ย่อมาจากคำว่ารวย คือทุกคนได้ฟัง List Band เล่นทุกคนจะรวยทุกคนจะมั่งจะมี อะไรประมาณนี้ก็ฝากผลงานนะครับล่าสุดก็จะมีใจก็พอมาครับผมนะฮะแล้วก็นั่นแหละอย่างที่น้องพูดไปก็ไม่ว่าจะเป็นหนังละครโฆษณานะครับก็ ใครที่อยากติดต่อก็ติดต่อได้นะครับแล้วก็จะมีเร็วๆนี้ให้กับทุกคนรอชมด้วยครับฝากติดตามด้วยครับ
เรียกว่าปล่อยผลงานกันแบบรัวๆ ไม่ทำให้ด้อมทั้งหลายต้องรอนานเลยจริงๆค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย